ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางกองทองคำค่ะ นี่ก็ทองคำนี่ก็ทองคำตรงนี้ก็ทองคำอยากรู้ว่าทำไมขยะถึงกลายเป็นทองคำเราไปติดตามกันค่ะ
เห็นขยะจำนวนมากนำมากองรวมตรงนี้ไม่ใช่จุดทิ้งขยะนะคะ แต่เป็นขยะที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลนาโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดเลย คัดแยกแล้วก็นำมาขายให้กับเจ้าหน้าที่ในโครงการกองทุนขยะทองคำนั่นเองค่ะ เทศบาลตำบลนาโป่งร่วมกับเครือข่ายก็มีแนวคิดที่จะจัดการขยะในพื้นที่ตามนโยบายจังหวัดสะอาด จึงทำโครงการนี้ขึ้นภายใต้แนวคิดขยะมีค่าดั่งทองคำนำมาจัดสวัสดิการให้ชุมชนจากเงินกองทุนขยะทองคำ
โครงการกองทุนขยะทองคำนะครับเป็น โครงการที่ให้สมาชิกของกองทุนเนี่ยนะครับได้คัดแยกขยะ นะครับ ขยะก็จะแบ่งเป็นสี่ประเภทก็ขยะขายได้นะครับก็เอามาขายนะครับขยะที่มันเน่าเสียได้เขาก็เอาไปทำปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะครับขยะอันตรายเราก็มีจุดรวมขยะอันตรายให้นะครับแล้วก็ขยะทั่วไปเทศบาลก็เก็บไปทิ้งให้ไปกำจัดให้นะครับทางผู้รับซื้อขยะคือร้านค้านะครับเขาก็จะมารับ ซื้อขยะให้นะครับ สมาชิกก็จะเอาขยะมาขายนะครับขายได้เท่าไหร่ก็จะเอาเงินที่ขายได้ส่วนหนึ่งสามสิบบาทนะครับ เข้ากองทุน นะครับกองทุน ก็จะได้เดือนละประมาณ สามหมื่น กว่านะครับก็จะสะสมไว้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับอ่าแล้วก็จะมีการนำเงินที่สะสมไว้ไปจ่ายเป็นสวัสดิการให้กับ สมาชิกนะครับเมื่อมีกรณีที่ได้รับสวัสดิการนะครับอย่างเช่นเสียชีวิตก็จะได้ ห้าพัน บาทนะครับ เสียชีวิตแล้วจัดงานศพปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะให้อีก สองพัน บาท
โครงการนี้ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดีค่ะ ส่งผลให้ชาวบ้านเห็นคุณค่าของขยะมากขึ้น
พอผู้ใหญ่บ้านกำนันประกาศว่าขยะมีค่าเนี่ยก็เริ่มแล้วทีนี้เริ่มจากเก็บสองขวดสามขวดไปสี่ขวดห้าขวดสิบขวดไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ได้ป้าคิดนะเออเราจะได้เอาไปทำไปขายเป็นขยะเออเราก็จะได้มีตังค์เราก็จะได้ไม่ต้องควักแบบมาอยู่ในกระเป๋าเราถึงเราควักมากเราก็เอาขยะไปขายแล้วก็เอาเงินที่กระเป๋าเราเพิ่มไปแล้วก็ แบบเราจะได้มีสิทธิ์มีอะไรในส่วนที่ว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันเขา บอกเขา
ทุกคนคะการคัดแยกขยะง่ายนิดเดียวเพียงเราลงมือทำค่ะ หรือจะลดสร้างขยะตามหลัก สาม อาร์ ก็ได้ คือ reduce ลดการใช้ reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ และ recycle นำกลับมาใช้ใหม่ เพียงเท่านี้เราก็จะช่วยโลกให้น่าอยู่มากขึ้น แถมสร้างรายได้เสริมอีกด้วยค่ะ สวทเลย รายงาน